พ้หรือคนที่กินเหล้าเยอะๆแล้วเกิดอาการแห้งอาจจะกินมากกว่าหนึ่งซองก็ได้ไม่ได้ว่ากันแต่โดยปกติแล้วถ้าเราจะต้องการดูแลรักษาตัวเราเองเนี่ยในการล้างเลือดเนี่ยค่ะวันละหนึ่งซองกินตอนกลางวัน เพราะระบบล้างเนี่ยทางเลือดเนี่ยมันจะออกมาทางปัสสาวะ ถ้าเรากินทีโคลพัสเนี่ยมันจะออกมาทางฉี่หรือเยี่ยวของเรานั่นเองเราก็ต้องกินตอนกลางวันเพราะมันจะฉี่บ่อยอย่าขี้เกียจขี้และอย่าขี้เกียจเยี่ยวโอเคปะ เพราะมันเป็นเสีย ออกมามันเหม็นไหมอะเหม็นฉี่ออกมาเหม็นไหมเหม็นไม่ควรเก็บ บอกกับเพื่อนเลยว่ามันไม่ควรเก็บเพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่ง อึก่อนสองล้างเลือดก่อนเลือด มันเป็นตัวที่นำสารอาหารทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายออกซิเจนด้วยนะคะเลือดมันต้องเป็นตัวนำพาไปวันนี้ถ้าเลือดเราหนืดเลือดเราเหนียวเกินไปเลือดเราข้นเกินไปเลือดเราจางเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดโรคไทลัสซีเมียเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดต่างๆเอ่ยเพราะฉะนั้นเลือดสำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะ
สำคัญ
ด่านแรกที่ล้างคุณต้องจัด phytovyliv บวกกับที
มีพลพัฒน์
อ่าตัว phytovyliv กินยังไงกินชงน้ำเย็น ก่อนนอนทุกวัน นะคะส่วนใครที่รู้สึกว่าพุงตัวเองหนามากอยากลดความอ้วนแนะนำให้กินสองซองแต่คุณต้องขี้เกียจห้ามขี้เกียจขี้นะเพราะการกิน phytovyliv คือการทำให้ร่างกายเราขับออก เพราะฉะนั้นการขับออกก็คือการขี้ออกนั่นเองบางคนบอกว่าทำไมขี้เยอะจังแต่พี่ว่าพี่ฟินนะพี่ปุ้ยมีความรู้สึกว่าขี้ออกมามันก็เหม็นนะพี่จะขี้จนกว่าขี้ไม่มีกลิ่น นะคนที่แบบอึมาตอนแรกเลยอะพี่บอกเลยว่ากลิ่นมันแบบโอ้พระเจ้าหอมมาก นะคะก็จะบอกว่าถ้าอึมาช่วงแรกแล้วเหม็นเนี่ยไม่ต้องห่วง มันขับออกมาหมดแหละบางคนก็จะผายลมหรือเรียกว่าตดเนี่ยบ่อยเกิดจากอะไรคะร่างกายเราเป็นโรคกระเพาะปุ๊บเนี่ย ลมหรือแก๊สในกระเพาะมันก็จะเยอะเราก็จะตดปุ้ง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 แล้วก็อึไปด้วยว่าฟินจะตาย ที่มีความว่าดีนะถ้าได้อึ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อึสิจะเกิดกลิ่นตัวเกิดกลิ่นปากบางคนพูดออกมาเนี่ยกลิ่นมันส้วมแตกเลยมันเกิดจากอะไรคะลำไส้เขานั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นด้วย phytovyliv ก่อนนอนวันละหนึ่งซองส่วนคนที่ต้องการลดความอ้วนให้กินก่อนอาหารกลางวันอีกหนึ่งซอง แต่จริงๆอะพี่ปุ้ยว่ากินแค่ซองเดียวก็พอแล้วใช้ตัวอื่นช่วยเอาไม่ไหวหรอกเราไปทำงานแล้วเราต้องขี้บ่อยๆเดี๋ยวเจ้านายบอกไอ้นี่เข้าห้องน้ำบ่อยจังวะเดี๋ยวไล่ออกนะคะกิน ก่อนนอนหนึ่งซองพอแล้ว นะคะแต่ว่ากินต่อเนื่องอย่างน้อยๆสามสิบวันแล้วเวลาที่กินปุ๊บขี้เยอะขี้น้อยแล้วแต่สิ่งที่คุณสะสมอยู่ในลำไส้ของคุณ จะมาบอกพี่ว่าเฮ้ยพี่หนูทำไมขี้สองรอบทำไมคนนั้นขี้สามรอบคนนั้นขี้สี่รอบอยู่สิ่งที่สะสมในลำไส้ของคุณ แล้วมันไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณกินเป็นหนึ่งซองแล้วมันจะล้างหมดนะคะมันจำเป็นต้องล้างต่อเนื่อง ไขมันที่มันอุดอยู่ในหลอดเอ่อ เลือดไขมันที่มันอุดอยู่ในลำไส้เราเนี่ยอยู่ในผนังลำไส้เราเนี่ยหรือไอหมูชิ้นดาด ไอ้ดำๆเนี่ยติดอยู่ในลำไส้เราเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเรากินซองเดียวแล้วมันจะหมดถูกปะเราจำเป็นต้องกินต่อเนื่องล้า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 งสามสิบวันก็คือหนึ่งเดือนสามวันแรกอาจจะเยอะหน่อยวันที่สี่ก็เสียแล้ววันละรอบแล้วล่ะสองรอบแล้วล่ะ เพราะไม่มีอะไรออกแล้วไง แล้วทีนี้พอหยุดในวันที่สามสิบเราเลิกกินแล้วไงเราดีท็อกเสร็จมีคำถามกับพี่อีกวันที่สามสิบเอ็ดพี่ทำไมหนูหยุดกินไฟโตวีแล้วหนูไม่ขี้ล่ะอ้าวมันก็ต้องถามหนูก่อน ถ้าเวลาที่หนูหยุดหนูจำเป็นต้องกินผลไม้หนูจำเป็นต้องกินผักเพื่อให้มีกากใยในการอึถูกป่ะ น้ำต้องกินเยอะๆด้วย โอเคไหมเพราะถ้ากินไม่เยอะเนี่ยร่างกายเราไม่มีน้ำในการช่วยในระบบขับถ่ายก็ไม่ได้ เลือดก็หนืดอีกเช่นเดียวกันคุณกินอาหารเสริมดีแต่น้ำก็ต้องกินด้วยเช่นเดียวกันน้ำต้องกินอย่างน้อยวันละแปดแก้วตามที่เขาเรียนมา โอเคไหม แปดแก้วใหญ่นะค่อยๆกินไปแปดแก้วแปดแก้วหรือไม่ก็ตวงไว้กินให้มันได้อ่ะอย่าทำให้ร่างกายเราขาดน้ำยิ่งโควิดอยู่เนี่ยเราจำเป็นต้องจิบน้ำบ่อยๆอย่าทำให้ร่างกายต้องขาดน้ำนะคะเพราะน้ำเป็นตัวสำคัญทุกเซลล์เลย น้ำมีผลต่อทุกเรื่องเพราะน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมเดี๋ยวเราก็จะมาพูดเรื่องน้ำในอุดมคติอีกอ่ะจบไปเรื่อง